สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางแฟนเพจ The Standard นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดจอดรถของคลองแขวงกลั่นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารไปเมื่อวานนี้นะครับ ทาง The Standard ก็ได้มีการอัปเดตตลอดทั้งวันนะครับ กับเหตุการณ์ที่มีรถบัสนะครับชนกับรถไฟที่บริเวณจุดนี้เมื่อวานนี้ก็ทำให้มีทั้งผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ วันนี้เราลงพื้นที่มาติดตามนะครับ อยู่ผมอยู่กับนายอำเภออำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนายอำเภอ
ครับใช่ครับประเทืองอยู่เกษม
ประเทืองอยู่เกษมนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติมาพูดคุยกันนะครับ เบื้องต้นที่บริเวณจุดนี้นะครับนายอำเภอครับวันนี้จุดนี้เรามีการทำอะไรครับ
ครับ จุดนี้เนี่ยวันนี้นะครับเมื่อวานท่านผู้ว่าก็ได้ลงมาสั่งการ นะครับเนื่องจากว่า ท่านมาดูแล้วแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่า วิสัยทัศน์ในการมอง มองมองรถไฟที่จะผ่านมาเนี่ยมัน มันไม่ชัดเจนนะมันมีต้นไม้แล้วก็ต้นหญ้าที่มันขึ้นตามรั้วของ
อืม
ของของการรถไฟนะครับ
อืม
มันก็ทำให้มอง
มองวิสัยทัศน์อืม
มองไม่เห็นเลยเวลาเวลาก่อนที่จะขึ้น ข้ามข้ามทางรถไฟเนี่ยท่านก็เลยให้ ให้ทาง อำเภอกับตำบลเนี่ย ช่วยกันจิตอาสานะครับในการที่จะเอา ต้นไม้ที่มันบังต้นหญ้า แล้วก็เอารั้วที่ที่ที่ ที่เถาวัลย์มันขึ้นนะ
อืม
นะเอาออกเพื่อ เพื่อปรับภูมิทัศน์นะปรับภูมิทัศน์แล้วก็ภูเอ่อปรับในวิสัยทัศน์ในการมอง นะครับให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นเพื่อความปลอดภัย
อืม เพื่อความปลอดภัยตอนนี้เบื้องต้นก็คือเราก็ปรับมีการปรับภูมิทัศน์บริเวณถนนที่ตัดผ่านทางรถไฟนะฮะคุณผู้ชมทางที่เห็นนะครับตอนนี้ตอนตอนนี้ระยะประมาณสัก
ครับ ครับ ครับ
กี่ร้อยเมตรอะครับที่เราตัด
ที่ทำอยู่ตอนนี้ประมาณสัก ที่เห็นอยู่นะฮะตอนนี้ได้ประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถ้าดูด้วยสายตานะ
ร้อยห้าสิบเมตร อยู่ด้วยสายตานะประมาณประมาณนะครับท่านท่านนายอำเภอฮะ
ฮะ ครับประมาณ ครับ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบไปว่ามาอาจจะมีเรื่องของทัศนวิสัยบริเวณนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของสัญญาณไฟที่หลายคนสงสัยครับอันนี้คุณผู้ชมถ้าสังเกตเห็นนะครับ
ครับ
ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะมีเรื่องมีสัญญาณไฟอยู่
นะฮะ ครับ
ตรงนี้เนี่ยสัญญาณไฟที่เป็นน่าจะเป็นเอาไว้บอกคนที่สัญจรเนี่ยนะฮะตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้หรือว่ายังไงครับ
ครับ อ่าอันนี้อันนี้ ซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเรายังไม่เห็นไฟนะ
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าไฟเป็นของของการรถไฟเนี่ย
อืม
ตามรางเนี่ยก็จะมีไฟบอกนะฮะไฟบอกแต่ละรางว่าตอนนี้รถไฟมานะครับซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยก็จะรู้นะ
อืม อืม
แต่แต่ถ้าเป็นคนคนนอกพื้นที่เขาจะไม่ชิน
อืม
นะฮะมันก็อาจจะมีปัญหา
อาจจะมีปัญหา
นะฮะ ครับ
เอ่อพื้นที่บริเวณนี้นะครับก็คือตั้งแต่รั้วด้านหน้าจนก็คือจากจากรั้วข้างนอกเนี่ยก็คือเป็นของการรถไฟ
ใช่ครับครับที่ที่ที่ในแนวรั้วเนี่ยจะเป็นเป็นของการรถไฟ
อืม อืม
ครับ
นอกจากการปรับปรุงภูมิทัศน์วันนี้ฮะแล้วก็เรื่องของสัญญาณไฟที่อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ฮะ
เรายังมีการบริหารจัดการอะไรตรงนี้ไหมครับ
อ่า ในเรื่องของของความปลอดภัยนะครับก็จะมีการคุยกันในเรื่องของที่จะทำไม้กั้นเพื่อความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะ
อืม ไม้กั้น อืม
ในส่วนนี้เนี่ยทางจังหวัดกับทางการรถไฟแล้วก็อบจเนี่ยได้คุยกันนะครับในการจัดสรรงบประมาณมาทำนะครับเดี๋ยวความคืบหน้าเป็นยังไงก็จะ จะจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่ที่กำลังดูว่ามันมีงบประมาณตรงส่วนไหน
อ๋อ
นะฮะ
ตอนนี้ก็คือเรื่องของไม้กั้นหรือว่าไฟสัญญาณเนี่ยยังยังไม่ได้มีการจัดงบประมาณอย่างชัดเจนถูกไหมฮะก็คือมีการคุยกัน
อ่าอ่าก็คือ คือในแนวแนวคิดแล้วต้องทำนะการรถไฟก็บอกว่าก็
อืม
โอเคให้ทำนะแต่ว่าตอนนี้กำลังก็คือจัดงบประมาณอยู่นะหางบประมาณมาทำซึ่ง
อืม อืม
งบประมาณมันค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องต้อง ต้อง ดูงบประมาณทีนะฮะ
งบประมาณนี้ถ้าต้องใช้ในการทำที่กั้นทำระบบสัญญาณต่างๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้ไหมฮะ
ครับ เอ่อเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่นะที่เขาเขาเป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับก็ประมาณเป็นล้านนะครับ
เป็นล้าน
นะฮะเป็นล้าน
เป็นล้านนะฮะจุดเดียวนี่นะฮะ
นะฮะ ใช่ครับ
นายอำเภอโอ้โห
มันก็จะสองฝั่งสองฝั่งนะ
เป็นล้านเลยนะฮะสำหรับเรื่องของไม้กั้นกับกับระบบสัญญาณ
ครับ ใช่ฮะ ใช่มันก็ต้องมีระบบของมัน
อ๋อ
นะฮะต้องใช้คือไม่ใช่ไม้กั้นอย่างเดียวมันมีระบบยกขึ้นมีเวลาอะไรพวกเนี้ย
มันมีระบบ อ๋ออาจจะมีระบบการเชื่อมสัญญาณนู่นนี่นั่นเพื่อให้มันเข้ากับเอ่อเขาเรียกอะไรนะรถไฟมาอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะก็ก็ราคาอาจจะค่อนข้างสูงไปสักนิดหนึ่ง
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้น ใช่ฮะ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็คือความปลอดภัยนอกจากนี้ก็คือทราบว่ามีการจัดคนมาดูแลด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าฮะอ่า ใช่ครับการรถไฟก็ได้จัดเจ้าหน้าที่มาคอยคอยดูแล อ่ารถข้ามคอยโบกรถนะฮะแล้วคอยเตือนคนที่ที่ข้ามถนน
อืม
ว่า ถ้ารถไฟมาเนี่ยก็ก็จะคอยเตือนนะมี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 ธงอยู่นะฮะ
อืม อ๋อมีธงอยู่
ฮะก็ตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะครับจนถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม
นะครับ
ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาโบกธงนะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นกันสักนิดหนึ่งก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ฮะ ครับมีมีเจ้าหน้าที่ของ
ของ
ของรถไฟอ่ะเข้ามาหา
ของรถไฟ มาช่วยดูแลเบื้องต้นก่อนตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับใช่ครับ ฮะ
อ่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่า ก็อันนี้คือพื้นที่ในขณะนี้นะครับก็มีชาวบ้านนะมาร่วมกันพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้นะครับ
ใช่ครับชาวบ้านตำบลบางเตย
อืม
ตำบลหนำแดงนะของอำเภอเมืองนะเป็นจิตอาสา
อืม ก็มา
แล้วรถรถนี้ก็ทาง หอเขามาช่วยนะรถแมคโคร
อ่า
นะรถไถพวกนี้ครับ
อ๋อนี่คือเป็นรถที่ชาวบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อาสามาช่วยเลย
อ่าใช่ครับ
อ่าก็
อ่า อันนี้เป็นรถกำนันนะรถรถแมคโคร
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยไหมฮะว่าเป็นยังไงบรรยากาศชาวบ้านทางฝั่งนู้นนะครับ
อ่าฮะ
ก็คืออันนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมงครับท่านนายอำเภอครับ
ตั้งเมื่อวานน่ะนัดกันตั้งนัดนัดกันเก้าโมง
นัดกันเก้าโมง
ฮะนัดกันเก้าโมง
ว่าอยากจะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้
อ่าใช่ครับ
นะฮะก็
ฮะ
ก็คือตอนนี้ก็สามารถจัดการจริงๆตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าภาพก่อนหน้านี้เป็นยังไงก็คือมีต้นไม้ขึ้นมาเต็มใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้ามองมันจะมองไม่เห็นนะต้นไม้จะขึ้นประมาณนู้นอ่ะ
อ๋ออ๋อก็คือต้นไม้จะถือว่าขึ้นสูงเลยนะไม่สามารถมองเห็นได้
สูงเลยฮะใช่ฮะ ใช่ฮะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยก็สามารถจัดการไปได้
อ่าฮะ
พอประมาณละพอพอสมควรแล้วนะฮะสำหรับตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับก็ ก็พอมองเห็นแล้วนะครับ
พอมองเห็นละนะครับแล้วก็ทางฝั่งนู้นก็ก็จัดการไปพอสมควรละนะครับทัศนวิสัยเบื้องต้น
อ่า ใช่ใช่ครับครับ และแล้วฝั่งนู้นที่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 ว่ามองเห็น
อืม
มองเห็นไม่ค่อยชัดอะนะแล้วที่อ่าก็คือปรับให้หมดแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็คือ ก็ปรับให้หมดละ
ครับนี่นี่เจ้าของแมคโคร
นี่
ต้นนี้บังไหม
นะฮะ
เอาไมโครหักเลยไหม
อะไรนะ อ๋อต้นไม้อืมอืม
อ่ะโอเคนะฮะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมครับก็ตรงนี้เป็นจุดจอดรถคลองแขวงกลั่นอำเภอเมือง
ใช่ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านผู้ว่าครับจุดนี้เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นเป็นน่าจะเป็นสถานีหรือเปล่าฮะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟยังมีการจอดอยู่ถูกไหมครับ
ครับจอดให้คนขึ้นคนลงครับประมาณนั้นครับ
อืมแต่ว่าไม่ได้เป็นจุดขายตั๋วละ
ฮะฮะไม่เป็นสถานีฮะ
อืม
เป็นจุดจอดรถแค่นั้นเอง
อืมแต่เมื่อวานนี้เป็นขบวนที่เป็นบรรทุกสินค้าถูกไหมฮะ
ใช่ขบวนสินค้า
ก็ไม่ได้มีการจอดอยู่แล้ว
ไม่มีฮะ
อืมเพราะว่าถ้าจอดเนี่ยคิดว่าน่าจะความเร็วน่าจะลดลงมากกว่านี้ถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
อืม
ก็ต้องชะลอถ้าจอดแล้วก็มีการชะลอ
ต้องชะลอ อืมก็นี่นะฮะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าบรรยากาศก็ ก็ตอนนี้มีชาวบ้านมาร่วมกันนะฮะพัฒนาพื้นที่แล้วก็มีการเลาะรั้วที่เป็นที่เป็นบริเวณติดกับทางรถไฟออกนะครับเพื่อให้เสริมทัศนวิสัยมากขึ้นเนาะให้เห็น
อืม ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็จากที่ผมยืนอยู่จุดนี้เนี่ย จากที่ผมยืนอยู่จุดนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก็ก็สามารถมองเห็นซ้ายมือเนี่ยก็มองไประยะห่างๆเลยนะพอที่จะ
เห็นฮะ
พอที่จะเตรียมตัวได้นะครับสำหรับว่าถ้าเห็นรถไฟมาก็พอที่จะจอดรถได้หรือถ้ามองไปขวามือก็พอที่จะเห็นพอสมควรนะครับนาทีนี้
อืม ครับ
นะบริเวณนี้ก็มีการพัฒนาพื้นที่แล้วก็มีการจัดเตรียมเรื่องของความปลอดภัยนะครับมีการจัดเจ้าหน้าที่มาโบกนะครับรถตั้งแต่ช่วงแปดโมงจนถึง สองทุ่มด้วยกัน
สองทุ่มฮะสองทุ่ม
นะฮะก็ถือว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องของการจัดงบประมาณที่จะ
ทำที่กั้น
เพิ่มไม้กั้นกับทางด้านของไฟสัญญาณนะครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันนะครับทางด้านของหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอบจเองนะครับทางอำเภอทางจังหวัด
อ่า จังหวัด ครับ
นะครับ
ของการรถไฟด้วย
ก็ แล้วก็การรถไฟด้วยเพราะพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ของการรถไฟนะครับก็ขอบคุณท่านนายอำเภอมากนะครับเบื้องต้นนะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทางด้านของจุดนี้นะฮะ อ่ะคุณผู้ชมครับ
อ่า
ก็บรรยากาศเบื้องต้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่ามีการพัฒนาพื้นที่แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูเมื่อวานนี้นะครับที่ เป็นจุดเกิดเหตุนะครับตอนนี้ก็เราอยู่ที่บริเวณจุดจอดรถคลองแขวงกันนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นป้ายด้านหลังก็มีสื่อมวลชนมีชาวบ้านนะครับมา ร่วมกันพัฒนาพื้นที่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับรถบัสนะครับเดินทางมาจากถนนเส้นทางด้านฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ มาถึงจุดนี้เวลาประมาณสักแปดนาฬิกานะครับก็ ก็มีขบวนรถนะครับผ่านเข้ามาพอดีแล้วก็จังหวะเนี่ยรถบัสก็คงพยายามที่จะ เบรกนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ทันการก็ชนนะครับแล้วจนมีผู้เสียชีวิตรถเนี่ย นะฮะ น่าจะถลายไปฝั่งนู้นนะครับเมื่อวานนี้ <laughs> น่าจะถลายไปฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะฮะอ่ะฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามเอ่อตอนนี้ซากรถบัสเนี่ยเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เอ่อมีการจัดเจ้าหน้าที่มาเก็บทางด้านของบางสิ่งสิ่งของที่เป็นของผู้เสียชีวิตนะครับ อ่ะนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมพื้นที่นะครับเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับมี ทางด้านของ ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยสิบแปดเอ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยสิบแปดรายผู้ได้รับบาดเจ็บสามสิบเก้ารายนะครับแล้วก็ กรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็ลงพื้นที่มาสำรวจนะฮะเรื่องของ จุดเกิดเหตุแล้วก็เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเองก็ได้แสดงความเสียใจแล้วก็กำชับเรื่องของการดูแล ญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็เรื่องของการสอบเหตุการณ์นะครับอันนี้เป็นจุดที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะฮะก็มีป้ายเตือนนะครับว่า อันนี้คือป้ายเตือนที่น่าจะอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าก่อนข้ามนะครับก่อนจะเกิดเหตุเช่นนี้ซึ่งเป็นภาพที่รถไฟเนี่ยชนกับ รถโดยสารทั่วไปนี่นะฮะก็น่าจะมีป้ายเตือนนะครับแต่ว่าเป็นป้ายที่อาจจะด้วยการที่อาจจะไม่ชินเส้นทางด้วยแล้วก็ด้วย กับป้ายที่อาจจะไม่ไม่สามารถมองเห็นในระยะไกลๆได้เนี่ยก็ทำให้ อาจจะไม่ทันได้มองนะครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยมีไฟเตือนนะครับคุณผู้ชมครับมีไฟเตือนแล้วก็มีคำว่าระวังรถไฟนะครับแต่เข้าใจว่าไฟที่เป็นสัญญาณตรงนี้เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับส่วนไฟที่ใช้ได้ก็คือเป็นไฟที่เป็นไฟสลับรางที่มองเห็นอยู่ใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราอ่าซูมไปสักนิดหนึ่งนี่คือไกลมากนะครับประมาณสักร้อยถึงสองร้อยเมตรนะครับบริเวณจุดนั้นนะครับแล้วก็ ก็จะเห็นแบบคือต้องต้องต้องสังเกตดีๆคือถ้าคุณผู้ชมขับรถมาเนี่ยแล้วก็มองไกลๆขนาดนั้นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นทัศนวิสัยที่อาจจะมองได้ไม่ค่อยชัดแล้วก็หลายคนที่เป็นคนในพื้นที่ก็บอกว่าถ้าไม่ชินเส้นทางเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าคนที่ชินเส้นทางเขาอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะมองสัญญาณมองไฟมองทางรถไฟได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่สามรางด้วยกันนะครับแล้วก็ คนที่ไม่ชินเส้นทางก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยอย่างเมื่อวานนี้ก็มีทั้งรั้วนะครับมีทั้งต้นไม้ที่บังทัศนวิสัยนะครับอ่ะนี่ก็คือ ที่เกิดเหตุเบื้องต้นที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยทราบว่าจะมีท่านผู้ว่าราชการนะครับลงมา ดูพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของการพูดคุยว่าจะมีการติดตั้งแผงกั้นอย่างไรนะฮะคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยเรื่องของ มาตรการรักษาความปลอดภัยหลังจากนี้ก็คือมีการจัดเจ้าหน้าที่นะครับมาโบกรถตั้งแต่แปดโมงจนถึงสองทุ่มของแต่ละวันนะครับแล้วก็เรื่องของแผงกั้นแล้วก็สัญญาณเนี่ย ยังไม่ได้มีการเขาเรียกว่านะจัดงบประมาณนะครับเพราะว่ามีแค่มีแค่การพูดคุยนะครับซึ่งข้อเท็จจริงหรือว่าการติดตั้งไม้กั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้เราต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับก็เบื้องต้นให้คุณผู้ชมทราบสถานการณ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ ก็มีชาวบ้านมาอยู่พอสมควรแล้วก็ตอนนี้มี ทหารที่จะมาร่วมลงพื้นที่ที่จะ มาร่วมกันพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้นะครับนี่ฮะถ้ามองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ชาวบ้านก็ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ จนถึงตอนนี้ก็ก็ถือว่าสามารถ จัดการพื้นที่บริเวณนี้แล้วก็มีการเลาะรั้วที่เป็น รั้วบังทัศนวิสัยออกไปพอสมควรแล้วนะครับ อ่ะ นี่ฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรารายงานสดจากคลองแขวงกันอำเภอเมือง รถไฟกำลังจะมานะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าสัญญาณไฟนะครับบริเวณนี้จะใช้ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับรถไฟกำลังจะมานะครับเดี๋ยวเราอดใจรอสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ หลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเรื่องของว่าถ้าไม่มีแผงกั้นเนี่ยแล้วมีสัญญาณหรือมีสิ่งใดที่สามารถที่จะใช้ทดแทนหรือว่าสามารถที่จะ ดูเบื้องต้นได้นะครับบริเวณจุดนี้นะครับก็เราก็จะเห็นสัญญาณไฟนะครับสองดวงอยู่ตรงนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับรถไฟกำลังจะมานะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะมีสัญญาณเตือนหรือจะมี ข้อความหรือมีไฟที่เราสามารถเป็นจุดสังเกตได้หรือไม่นะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ นี่ฮะก็มีรถ ตรงนี้เนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยมีรถตัดสัญจรผ่านไปผ่านมาพอสมควรนะครับแล้วก็ทราบว่าถนนเส้นนี้ก็เป็นของทางด้านของอบจ.นะครับ ที่สร้างมาหลายปีละนะฮะ มีการสร้างเขาเรียกเป็น เป็นเหมือน ลูกระนาบนะครับบริเวณทางด้านนู้นแต่ว่า ก็ไม่ได้มีความสูงหรือว่าไม่ได้ไม่ได้สามารถที่จะชะลอความเร็ว ได้มากนะครับ นะฮะอ่ะรถไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้รถไฟอยู่ระยะประมาณสักห้าร้อยเมตรครับคุณผู้ชมไม่มีสัญญาณไฟขึ้นนะครับ รถไฟอยู่ประมาณสัก อ่ะนี่ฮะผมได้ยินเสียง แตรรถไฟละ นะฮะ มีสัญญาณไฟที่ว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่ารางไหนนะครับที่รถไฟมาแต่สัญญาณเตือนเนี่ยไม่มีนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูกันสดๆเลยรถไฟมาแล้วนะครับคุณผู้ชมจับตาดูพร้อมกับเรานะฮะตอนนี้รถไฟอยู่ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ ไม่มีสัญญาณเตือนนะฮะ นี่ฮะ นี่รถไฟมานะครับเป็นขบวนโดยสารปกติเลยนะครับ ไม่มีสัญญาณเตือนนะครับ อ่า ดูไปพร้อมกันนะครับ อ่ะโอเครถไฟผ่านไปถึงจุดจอดคลองแขวงกลั่นนะครับอันนี้เป็นรถไฟโดยสารนะครับก็ จะสังเกตว่าจะมีการจอดที่บริเวณตรงจุดจอดตรงนี้นะฮะก็เป็นจุดขึ้นลงแต่ว่าตัวสถานีเนี่ยไม่มีการจำหน่ายตั๋วหรือว่าการดำเนินการแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นนะฮะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเห็นแค่สัญญาณไฟที่เป็นสัญญาณไฟบอกว่ารถไฟรางไหนกำลังจะมาซึ่งมีอยู่ระยะจากที่ถนนนี่นะฮะ ไปตรงถึงจุดนั้นเนี่ยประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะครับก็มองระยะไกลๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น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 เรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรแหละนะครับแต่ว่าสัญญาณไฟที่เป็นสัญญาณเตือนที่อยู่บริเวณริมถนนตรงนี้นะครับที่เราให้คุณผู้ชมดูสักครู่นี้เนี่ย ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสีส้มสีแดงสีอะไรก็ตามแต่นะครับหมายความว่าถ้าเกิดมีรถไฟมานะครับไม่ว่าจะขบวนใดๆทั้งขบวนที่เป็นขบวนโดยสารหรือว่าขบวนที่เป็นขบวนสินค้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะก็จะไม่มีสัญญาณเตือนนะครับ แม้จะมีป้ายเตือนแต่ว่าถ้าไม่มีสัญญาณเตือนเนี่ยในขณะที่เราอยู่ในรถหรือว่าอยู่บนรถเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่ทันที่จะสังเกตการได้นะครับอันนี้เราก็พามาให้ดูเหตุการณ์จริงๆเลยนะฮะว่ามีรถไฟผ่านแล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือนนะครับส่วนเรื่องของการจัดการเรื่องของงบประมาณไม้กั้นนะครับหรือว่าการซ่อมระบบสัญญาณเนี่ยอันนี้เนี่ยเบื้องต้นก็อยู่ที่ท่านนายอำเภอก็แจ้งกับเราว่ากำลังพูดคุยกันในระดับทั้งอบจนะครับระดับทั้งจังหวัดแล้วก็ มีการพูดคุยกับทางด้านของพื้นที่การรถไฟด้วยนะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของการรถไฟก็มีการพูดคุยกันแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มี การยืนยันแต่อย่างใดนะครับเพราะว่างบประมาณที่ใช้เนี่ยอาจจะสูงมากนะครับบริเวณนี้อย่างเดียวเนี่ยอาจจะประมาณสักล้านถึงสองล้านบาทนะครับอ่ะรายงานสถานการณ์เบื้องต้นประมาณนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือว่ามีความเคลื่อนไหวในติดตามได้ผ่านทุกช่องทางของ The Standard นะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตช่วงนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ